ก่อนจะไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจ มาฟังทางนี้กันก่อนค่ะ คลิปนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของระบบการผลิตแบบลีนเท่านั้นนะคะ ใต้คลิปยังมีลิงก์ให้เราสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้อีกมากมาย และใต้คลิปพี่แปะเอกสารเพิ่มเติมของเนื้อหาในคลิปเอาไว้แล้ว ไว้ไปโหลดอ่านกันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมลองไปทำข้อสอบหลังดูจบกันด้วยล่ะ งั้นไปเริ่มดูกันเลย
สวัสดีค่ะ พี่ป่านค่ะ
พี่ไอค่ะ
วันนี้พวกพี่ทั้งสองคนนะคะ จะมาแนะนำการต่อวงจรเซ็นเซอร์กันอีกแล้วค่ะ ที่นำเทคนิคของอันดง แล้วก็โปกาโยเกะมารวมกันค่ะ หรือเรียกว่า Autonomation ค่ะ
ซึ่งวันนี้พี่ป่านจะพาพวกเราไปต่อวงจรแบบไหนนะคะ
วันนี้พวกพี่ทั้งสองคนนะคะ จะพาน้องๆไปต่อวงจรเซ็นเซอร์สำหรับการคัดแยกประเภทสีของสินค้าแบบอัตโนมัติค่ะ
คิดไม่ออกเลยนะคะ ว่าจะออกมาเป็นรูปร่างยังไง พี่ป่านพาไปดูเลยได้ไหมคะ
งั้นเราไปดูกันเลยไหมคะ
ไปกันเลย
เล ย
การต่อวงจรเซ็นเซอร์สำหรับการคัดแยกประเภทสีของสินค้าแบบอัตโนมัตินี้นะคะ เราจะนำเอา Arduino มาประยุกต์ใช้ร่วมกับการต่อวงจรนี้ด้วยนะคะ ซึ่งหลักการทำงานต่างๆของ Arduino นะคะ สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่ไฟล์ลิงก์ใต้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ
เรามาดูอุปกรณ์ตัวแรกกันเลยค่ะ 1. บอร์ด Arduino Uno เป็นอุปกรณ์ที่เราจะนำมาใช้สำหรับการควบคุมการทำงาน หรืออ่านค่าคำสั่งโปรแกรมให้วงจรเกิดการทำงานค่ะ 2. เซ็นเซอร์ตรวจวัดค่าสี TCS 230 นะคะ ซึ่งเป็นโมดูลสำหรับตรวจจับค่าสีให้ค่าสีออกมาเป็น RGB ซึ่ง RGB นะคะเป็นแม่สีทางแสง เป็นระบบที่ใช้ในการแสดงผลค่าสีบนจอคอมพิวเตอร์ ด้วยชิป TCS 230 แล้วก็มีกระบอกป้องกันการรบกวนจากสีอื่นภายนอกด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการตรวจสอบค่าสี โดยเซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะจะใช้แรงดันไฟฟ้า 3-5 โวลต์เท่านั้น
3. Servo Motor Tower Pro SG902 เป็นอุปกรณ์มอเตอร์ที่เราสามารถควบคุมการหมุนของมอเตอร์ได้ โดยหมุนได้สูงสุด 180 องศา 4. หลอดไฟ LED สีเขียว สีแดง สีน้ำเงิน ซึ่งเป็นไฟที่แสดงสัญญาณเตือนสถานะการตรวจจับของเซ็นเซอร์ของวงจร 5. สายไฟจัมเปอร์ เป็นสายไฟที่เชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ให้ทำงานร่วมกันได้ 6. สาย USB เป็นสายที่เชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์กับบอร์ด Arduino ซึ่งให้บอร์ด Arduino สามารถทำงานได้ 7. เบสบอร์ด เป็นบอร์ดที่ใช้ในการทดลองต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว เราก็ไปต่อวงจรกันเลย
นี่เป็นแผนผังสำหรับวงจรในการต่อเซ็นเซอร์ในการคัดแยกประเภทสีแบบอัตโนมัติ โดยหลักการทำงานของวงจรนี้นะคะ เมื่อเซ็นเซอร์ Color สามารถตรวจจับค่าสีของวัตถุอะไรได้ ก็จะส่งสัญญาณกลับมาให้กับบอร์ด Arduino และบอร์ด Arduino ก็จะส่งสัญญาณไปด้วยกัน 2 ส่วนนั่นก็คือ ส่งสัญญาณไปที่ Servo Motor แล้วก็หลอด LED ซึ่งการหมุนของ Servo Motor แล้วก็การติดของสัญญาณไฟ LED ก็จะขึ้นอยู่กับวัตถุที่เราสามารถตรวจจับได้ค่ะ
ต่อไปเราก็จะมาทำการต่อวงจรเซ็นเซอร์เพื่อตรวจจับคัดแยกสีของสินค้ากันนะคะ อันดับแรกเป็นเซ็นเซอร์เอาไว้ตรวจจับสี โดยเป็นเซ็นเซอร์ TCS 230นะคะ โดยการ ต่อขาตัวแรกก็คือขา S0 ของเซ็นเซอร์ต่อเข้าไปที่ขาที่ 2 ของบอร์ด Arduino ขา S1 ของเซ็นเซอร์ ต่อเข้าไปขาที่ 3 ของบอร์ด Arduino ต่อไปเป็นขา S2 ต่อเข้าไปที่ขาที่ 4 ของบอร์ด Arduino ต่อไปขา S3 ต่อเข้าไปขาที่ 5 ของบอร์ด Arduino ต่อไปขา out ของเซ็นเซอร์ ต่อเข้าไปขาที่ 6 ของบอร์ด Arduino ต่อไปขา VCC ฝั่งนี้นะคะ ต่อเข้าไปที่ ขาบวกของเบสบอร์ด ต่อไปขากาวฝั่งเดียวกันนะคะ ต่อเข้าไปที่ขาลบของ เบสบอร์ด ตัวต่อไปนะคะ Servo Motor Tower Pro SG90 นะคะ ทำการต่อสายออกมาพวกอย่างนี้เพื่อให้ง่ายต่อการต่อเข้าไปที่ขาของบอร์ด Arduino โดยสายสีส้ม ต่อเข้าไปขาที่ 11 ของบอร์ด Arduino สายสีแดง ต่อเข้าไป ขั้วบวกของเบสบอร์ด สายสีน้ำตาล ต่อเข้าไปที่ขาของ ลบของเบสบอร์ด
ต่อไปเป็นการต่อหลอด LED อันนี้เป็นหลอด LED สีแดง ทำการต่อขาขั้วบวก ต่อเข้ากับขาที่ 8 ของบอร์ด Arduino ขาขั้วลบของ LED ต่อเข้ากับขาขั้วลบของเบสบอร์ด ต่อไปหลอด LED สีเขียว เหมือนเดิมค่ะ ต่อขาขั้วบวกของหลอด LED ต่อเข้ากับขาที่ 9 ของบอร์ด Arduino ต่อขาขั้วลบ เข้ากับขาขั้วลบของเบสบอร์ด ต่อไปเป็นหลอด LED สีน้ำเงินนะคะ ต่อขาขั้วบวกของหลอด LED เข้ากับขาที่ 10 ของบอร์ด Arduino และต่อขาขั้วลบของหลอด LED ต่อเข้ากับขาลบของเบสบอร์ด ต่อไปทำการต่อขาของขั้วลบของเบสบอร์ดเข้ากับขา ground ของบอร์ด Arduino และต่อขาขั้วบวกของเบสบอร์ดเข้ากับขา 5 โวลต์ของบอร์ด Arduino เมื่อเราทำการต่อวงจรเสร็จแล้วก็ทำการเสียบสาย USB เข้ากับตัวบอร์ด Arduino เพื่อทำการอัปโหลดโค้ดลงบนบอร์ด Arduino แล้วก็เป็นแหล่งจ่ายไฟให้กับวงจร เมื่อเราทำการต่อวงจรเสร็จแล้ว เราก็จะนำวงจรนี้ไปทำการติดตั้งบนสายพานจำลอง ซึ่งเป็นแบบนี้ค่ะ
ซึ่งตำแหน่งของเซ็นเซอร์ตรวจจับวัดสีนะคะ มีความสำคัญมากในการตรวจจับสี โดยตำแหน่งที่แนะนำจริงๆก็คือเป็นตำแหน่งที่ตรวจจับอยู่ที่ประมาณ1เซนติเมตรค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้ทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมา ซึ่งโปรแกรม Arduino IDE นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ
เมื่อเราทำการเปิดหน้าโปรแกรมมานะคะ เราก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้ ให้ทำการลบหรือพิมพ์คำสั่งการทำงานของวงจรต่อลงไปได้เลย ซึ่งพี่ได้ทำการเขียนโค้ดคำสั่งของการคัดแยกสีเอาไว้แล้ว โดยสามารถดาวน์โหลดโค้ดไฟล์คำสั่งนี้ได้ที่ไฟล์ใต้ด้านล่างคลิปเลยนะคะ เมื่อเราทำการเขียนโค้ดคำสั่งลงบนโปรแกรมนะคะ เราจะต้องทำการตรวจสอบความถูกต้องของโค้ดคำสั่งว่ามีความผิดพลาดตรงไหนหรือไม่ ให้กดไปที่ปุ่ม Verify หากโค้ดคำสั่งไม่มีข้อผิดพลาด ก็จะปรากฏข้อความ Done Compiling และต่อไปคือการเลือกชนิดของบอร์ด Arduino โดยไปที่ Tool แล้วก็ไปที่บอร์ด แล้วก็เลือกชนิดของบอร์ด Arduino โดยในที่นี้เราใช้บอร์ด Arduino Uno หลังจากนั้นกลับไปที่ Tool อีกครั้ง แล้วก็ไปที่พอร์ต และทำการเลือกหมายเลข COM port ของบอร์ด Arduino ที่เราต้องการใช้ นั่นก็คือ COM3 และหลังจากนั้นทำการคลิกอัปโหลดโค้ดคำสั่งลงบนบอร์ด Arduino เมื่อทำการอัปโหลดโค้ดคำสั่งโปรแกรมเสร็จแล้วก็จะปรากฏข้อความ Done Uploading ทีนี้เรามาดูความหมายของโค้ดคำสั่งแต่ละบรรทัดว่ามีการบังคับการใช้งานของวงจรยังไง โดยบรรทัดแรกนะคะ include servo.h ซึ่งเป็นการเรียกใช้งานไลบรารีจากไฟล์ servo.h ซึ่งเป็นการเรียกใช้งานฟังก์ชันที่จะนำไปบังคับการควบคุมการทำงานของ servo motor ค่ะ ต่อไปเป็นคำสั่ง define นะคะ เป็นการอ่านค่าของขาของอุปกรณ์ที่จะนำมาต่อกับขาของบอร์ด Arduino โดยบรรทัดแรก S0 เข้ากับขาที่ 2 ของบอร์ด Arduino S1 ต่อเข้าขาที่ 3 ของบอร์ด Arduino S2 ต่อเข้ากับขาที่ 4 ของบอร์ด Arduino S3 ต่อเข้ากับขาที่ 5 ของบอร์ด Arduino Sensor out ต่อเข้ากับขาที่ 6 ของบอร์ด Arduino LED Red ต่อเข้ากับขาที่ 8 ของบอร์ด Arduino LED Green ต่อเข้ากับขาที่ 9 ของบอร์ด Arduino และ LED Blue ต่อเข้ากับขาที่ 10 ของบอร์ด Arduino ค่ะ ต่อไปเป็นการประกาศตัวแปร Servo ให้เป็นชื่อ MyServo ต่อไป int red เท่ากับ 0 int green เท่ากับ 0 int blue เท่ากับ 0 เป็นการประกาศตัวแปร red green และ blue ให้เป็นชนิดของ int ซึ่งเป็นการเก็บข้อมูลแบบเลขจำนวนเต็มค่ะ ต่อไปเป็นฟังก์ชัน void setup นะคะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่เริ่มการทำงานของโค้ดคำสั่งโปรแกรม โดยจะทำงานเพียงครั้งเดียวเท่านั้น โดยจะมีคำสั่ง pin mode S0 output pin mode S1 output pin mode S2 output pin mode S3 output pin mode LED red output pin mode LED green output pin mode LED blue output ซึ่งขาทั้งหมดนี้นะคะ จะทำงานอยู่ในโหมดของ output ค่ะ ต่อไป pin mode sensor out input ซึ่งเป็นการกำหนดให้ขาของเซนเซอร์นะคะทำงานอยู่ในโหมดของ input ต่อไปเป็น digital write S0 high digital write S1 high ซึ่ง S1 กับ S0 นะคะ เป็นการตั้งค่าสเกลความถี่ เมื่อกำหนดให้การรับสัญญาณที่ความถี่ output นะคะ อยู่ในช่วงของ 100% ซึ่งตรงนี้นะคะสามารถกำหนดได้ตามตารางสเกลความถี่ด้านบนเลยค่ะ My Servo Attach 11 นะคะ ซึ่งเป็นการกำหนดขาต่อของ Servo Motor ต่อเข้ากับขาที่ 11 ของบอร์ด Arduino ค่ะ Serial Begin 9600 นะคะ เป็นการกำหนดอัตราการรับส่งเปลี่ยนค่าข้อมูลอยู่ที่ 9,600 ค่ะ Void loop เป็นฟังก์ชันคำสั่งที่ต้องการให้คำสั่งการทำงานนะคะ เกิดการทำงานวนลูปซ้ำตลอดการทำงานของบอร์ด Arduino ค่ะ ซึ่งจะมีคำสั่งคือ Digital Write S2 Low Digital Write S3 Low ซึ่งเป็นการตั้งค่าของฟิลเตอร์ของโฟโตไดโอดนะคะ ที่เราต้องการให้อ่านค่าโดยกำหนดให้ S2 Low S3 เท่ากับ Low เพื่อที่จะเลือกฟิลเตอร์สีแดง Red เท่ากับ Pulse in Sensor out Digital Read Sensor out เท่ากับ High question mark Low High ซึ่งจะเป็นการนับสัญญาณความถี่ที่ขาสัญญาณ out โดยจะเริ่มนับเมื่อขาสัญญาณ out มีสถานะเป็น high โดยเก็บผลลัพธ์ลงตัวแปร red ต่อไป Digital Write S3 High ซึ่งเป็นการตั้งค่าชนิดของฟิลเตอร์ของโฟโตไดโอดที่เราต้องการให้อ่านค่า โดยกำหนดให้ S3 เท่ากับ High เพื่อเลือกฟิลเตอร์สีน้ำเงิน Blue เท่ากับ Pulse in Sensor out Digital Read Sensor out High question mark Low เท่ากับ High จะนับสัญญาณที่ความถี่ขาสัญญาณ out เมื่อขาสัญญาณ out มีสถานะ high โดยจะเกิดผลลัพธ์ลงที่ตัวแปร blue ต่อไป Digital Write S2 High ซึ่งเป็นการตั้งค่าชนิดของฟิลเตอร์ของโฟโตไดโอดที่เราต้องการให้อ่านค่า โดยกำหนดให้ S2 มีสถานะเท่ากับ High เพื่อที่จะเลือกฟิลเตอร์สีเขียว Green เท่ากับ pulse in sensor out digital read sensor out เท่ากับ high question mark low high ซึ่งเป็นการนับขาสัญญาณความถี่ที่ขา out โดยจะเริ่มนับเมื่อสัญญาณขา out มีสถานะเท่ากับ high โดยเมื่อเกิดผลลัพธ์แล้วจะลงไปที่ตัวแปร green ต่อไปเป็นเงื่อนไขคำสั่งของการทำงานนั่นก็คือ if red น้อยกว่า blue และ red น้อยกว่า green และ red น้อยกว่า 20 โดยเมื่อคำสั่งของเงื่อนไขนี้เป็นจริง หลอด LED สีแดงก็จะติด สีเขียว สีน้ำเงินก็จะดับ โดย delay อยู่ที่ 1 วินาที My Servo Motor ของเราก็จะหมุนไปที่ 10 องศา เพื่อที่จะให้วัตถุที่มีสีแดงตกหล่นลงไปในช่องที่เราได้กำหนดไว้ และถ้าหากไม่ตรงกับเงื่อนไขแรก ก็จะมีเงื่อนไขที่ 2 นั่นก็คือ blue น้อยกว่า red และ blue น้อยกว่า green ซึ่งเมื่อเงื่อนไขที่ 2 นี้เป็นจริง หลอด LED สีน้ำเงินก็จะติด หลอด LED สีแดง สีเขียวก็จะดับ Servo Motor ก็จะหมุนไปที่ 90 องศา เพื่อที่จะให้วัตถุไหลลงมาตรงตามช่องที่เราได้กำหนดไว้ และถ้าหากเงื่อนไขแรกกับเงื่อนไขที่ 2 ไม่เป็นจริง ก็จะมีอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือ if green น้อยกว่า red และ green น้อยกว่า blue ซึ่งจะทำให้หลอด LED สีเขียวนั้นติด แล้ว Servo Motor ก็จะหมุนไปที่ 150 องศา ซึ่งจะทำให้วัตถุไหลลงมาตามช่องรางที่เรากำหนดไว้ และถ้าหากเงื่อนไขไม่เป็นจริงทั้ง 3 เงื่อนไข ก็จะมีเงื่อนไขตรงกันข้ามนั่นก็คือ หลอด LED สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน ก็จะดับหมด แล้วก็ Servo Motor ก็จะหมุนไปที่ 0 องศา นั่นก็คือเมื่อเซ็นเซอร์ไม่ได้มีการตรวจจับเจอสีของวัตถุนั่นเองค่ะ
เห็นไหมคะว่าระบบ automation ได้เยี่ยมขนาดไหน มีไฟแจ้งเตือนสถานะของสี แล้วก็มีตัวแยกของสีเพื่อให้สีนั้นไหลไปตามรางที่เรากำหนดด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และถ้าหากว่าพี่พนักงานในบางช่วงเวลาอาจจะแบบมีการเผลอเลอหรือว่าไม่สนใจในกระบวนการผลิตนะคะ การแยกประเภทสีของสินค้าก็จะไม่เกิดการผิดพลาดค่ะ
ซึ่งน้องๆ สามารถนำวิธีการต่อวงจรตัวนี้ไปประยุกต์ใช้กับงานของน้องได้ด้วยนะคะ
และถ้าน้องๆคนไหนนะคะ ที่ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะคะ วันนี้พวกพี่ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย